สำหรับในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนนะคะก็มีดาวย้ายหลายดวงนะเป็นดาวที่โคจรรายเดือนนะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับตัวตนนะคะเรื่องเงินแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโชคดีโชคเฮงจะส่งผลอย่างไรกับชาวเมษในห้าเรื่องไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมก็รับฟังได้ หรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีเมษก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องราวการพยากรณ์หลักการโหราศาสตร์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 สำหรับในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนนะคะเป็นความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งในดวงชะตานะคะเนื่องจากดาวศุกร์ดาวพุธดาวอังคารและดาวอาทิตย์ของชาวเมษก็โคจรย้ายไล่เลี่ยกันหมดนะคะสำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวนะเราเริ่มที่ดาวอังคารก่อนนะคะจากเดิมอยู่ในภพเรือนพันธุยาวนานนะคะเนื่องจากเขาโคจรผิดปกติจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวเมษนะคะในวันที่หกนะเรียกว่าเมื่อดาวประจำตัวย้ายภพเรือนชีวิตของชาวเมษช่วงนี้นะคะเข้าสู่เรื่องราวสิ่งใหม่นะคะอะไรที่เป็นเชิงความอึดอัดน่าเบื่อท้อแท้นะคะก็จะเข้าสู่จุดที่มีความหวังเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนบุตรหลานบริวารคนต่างวัยนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ก่อเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นกับเรื่องบริวารนะคะหรือเรื่องลูกหลานเป็นความหวังใหม่ให้กับชาวเมษนะหรือว่าช่วงนี้นะคะมีโชคเกิดขึ้นได้เนื่องจากดาวอังคารเมื่อย้ายก็จะไปเป็นคู่ธาตุลมกับราหูในภพเรือนลาภะ ทำให้นะคะจังหวะนี้ชาวเมษก็จะเป็นช่วงที่จะมีโชคดีบ่อยขึ้นนะเป็นจังหวะเรื่องราวการได้มาซึ่งโชคลาภการเงินผลประโยชน์นะคะหรือการคบหาแบบปุบปับฉับพลันได้นะคะลักษณะของดาวคู่ธาตุลมนะคะก็คือเรื่องการได้มาบางทีมันจะมาแบบมาไวไปไวนะลาภผลแบบต้องรีบหยิบฉวยคว้าไว้นะคะบางทีเป็นเรื่องราวไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะก็เกิดเป็นลาภผลเกิดขึ้นกับชาวเมษนะคะอาจหมายถึงเชิงลาภลอยก็เป็นได้นะโดยช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดาวตัวตนสัมพันธ์กับราหูในเชิงบวกนะเนื่องจากราหูอยู่ในภพลาภะ ลาภผลประเภทลงทุนระยะสั้นนะคะการได้มาอย่างรวดเร็วของการงานนะที่ร่วมกับการเดินทางนะคะหรือลาภผลทางไกลต่างชาติต่างภาษาอยู่ๆได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์กำไรเพิ่มลักษณะนี้ได้นะคะสำหรับจุดนี้นะคะชาวเมษบางท่านจะได้โชคลาภนะในขณะที่ท่านใดที่มีดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนปุตตะก็คือตรงเลขสามนะคะในพื้นดวงต้องระวังเสียเงินเนื่องจากดาวอังคารที่ย้ายจะไปเป็นคู่ศัตรูนะคะดังนั้นตรงนี้ใครที่มีดาวคู่ศัตรูในพื้นดวงชะตาเช่นดาวเสาร์นะต้องระวังการใช้จ่ายการลงทุนสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวศุกร์ก็โคจรย้ายสองมิถุนายนจากเดิมอยู่กับดาวเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูนะคะโคจรมาทับลัคนาชาวเมษนะถือว่าเป็น ดาวศุกร์ที่มีกำลังเป็นประนะคะแต่ว่าส่งผลดีกับเรื่องเสน่ห์นิยมนะเพราะว่าเขามาทับลัคนานะคะชาวเมษช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดนะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามนะอยู่ๆก็เกิดเสน่ห์ปุบปับฉับพลันนะคะอย่างไรก็ตามความเป็นประก็คือ บางทีก็ดึงดูดนะบางทีก็จะไม่ค่อยยั่งยืนเรียกว่าต้องระวังความรักแบบฉาบฉวยนะคะคนที่เข้ามาช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเรียกว่าเป็นความรักที่ไปไปมาๆนะคะมีเสน่ห์แบบไม่ยั่งยืนนั่นเองข้อดีก็คือได้เงินบ่อยขึ้นนะบางทีก็เป็นเงินลูกย่อยนะคะเงินที่คนรักชอบให้โดยเสน่หาบางครั้งเป็นเงินพิเศษเงินที่เพศตรงข้ามคู่ครองให้มานะคะหรือว่าชาวเมษก็มีโอกาสได้โชคลาภนะจากเรื่องการค้าขายบ่อยขึ้นโดยเฉพาะของราคาไม่สูงมากนักลักษณะเป็นการค้ารายย่อยนะคะเป็นช่วงที่บรรยากาศครัวเรือนดีขึ้นนะหากที่ผ่านมามีปัญหาความสัมพันธ์พี่ๆน้องๆนะคะหรือว่าบรรยากาศในครัวเรือนไม่ค่อยสงบสุขช่วงนี้ถือว่าหลายสิ่งคลี่คลายนะหรือมันเข้าสู่จุดที่ลงตัวหรือมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะทำให้เรื่องราวต่างๆก็ดูเหมือนจะทุเลาเบาบางในเชิงความสัมพันธ์นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นความโดดเด่นของดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ของชาวเมษเป็นเจ้าเรือนปุตตะความหมายก็คือเรื่องลูกหลานเรื่องบริวารเรื่องโชคลาภโชคเฮงต่างๆการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะสำหรับในช่วงก่อนวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์อยู่ในเรื่องเงินนะดังนั้นชาวเมษก็จะมีโชคการเงินประปรายนะคะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยนะชักนำเรื่องเงินเงินทองทองผลลัพธ์ผลประโยชน์มาให้แต่ความโดดเด่นนะคะอยู่ในช่วงหลังวันที่สิบห้ามิถุนายนไปที่ดาวอาทิตย์ก็โคจรต่อเนื่องไปเข้าภพเรือนสหัชชะนะคะด้วยมาตรฐานราชาโชคนะดังนั้นดาวอาทิตย์ก็จะเป็นราชาโชคไปหนึ่งเดือนหลังวันที่สิบห้านะคะส่งผลให้มีโชคดีก็คือโชคที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเกี่ยวข้องกับเรื่องราวลูกหลานบริวารนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเงินทองที่สัมพันธ์กับโชคดวงนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวการแข่งขันแย่งชิงเอาชนะโดดเด่นขึ้นมาในเชิงสังคมใครที่อยู่ในแวดวงเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งนะคะหน้าที่การงานเป็นความโดดเด่นได้ในช่วงสิบห้ามิถุนายนไปหนึ่งเดือนนะคะก็คือเป็นความโดดเด่นเรื่องสังคมได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายคัดเลือกหรือเป็นช่วงที่ได้ข้าวของมีค่านะคะของที่อยากได้ก็เป็นความหมายนี้ได้เช่นกันสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธของชาวเมษจะเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนเพื่อนสังคมด้วยนะคะโดยดาวพุธจะเป็นทั้งความหมายเชิงดีแล้วก็เป็นเชิงที่เป็นอุปสรรคด้วยชาวเมษระยะนี้นะคะเรียกว่าช่วงมิถุนายนก็จะเป็นช่วงที่สัมพันธ์กับพี่น้องค่อนข้างบ่อยนะเนื่องจากความเป็นเกษตรก็จะเกี่ยวข้องกับเพื่อนหมู่คณะสังคมนะคะพี่ๆน้องๆนะแต่ก็จะมีทั้งความหมายเชิงบวกก็คือได้งานจากเรื่องเพื่อนแนะนำนะคะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมากขึ้นหรืออะไรที่เป็นเชิงติดต่อสื่อสารทางไกลประสานงานก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะมักมีภารกิจเชิงสังคมนะเช่นเข้าสังคมก็เปลืองเงินนะคะหรือว่า ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแบกรับเชิงพี่น้องครอบครัวได้เนื่องจากช่วงนี้คำว่าอริของชาวเมษนะคะก็คือดาวพุธด้วยนะก็คือแบกรับปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งยังคงมีอยู่นะคะนอกจากนี้ก็เป็นจังหวะที่ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนพันธุดังนั้นเป็นการจัดแจงการมักสัมพันธ์กับเรื่องในครัวเรือนนะคะ อย่างไรก็ตามนะมันก็จะเป็นช่วงที่เรื่องดีก็เกิดขึ้นในบ้านนะเรื่องความสัมพันธ์อาจจะขลุกขลักบ้างแต่ก็ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ บางอย่างยังเป็นเชิงเรื่องของการแก้ไขปัญหาบ้านช่องครัวเรือนนะไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมภารกิจแบกรับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ โดยความรั่วไหลใช้จ่ายของชาวเมษก็หนีไม่พ้นเรื่องเหล่านี้นะแต่อย่างไรก็ตามเดือนนี้ถือว่าการเงินทับตัวนะคะน่าจะมีเรื่องรายได้รายรับที่ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ ในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะก็มีแนวโน้มได้เงินก้อนได้โชคลาภด้วยชาวเมษก็จึงมีโอกาสดีๆในการหมุนเวียนเงินในช่วงนี้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวการงานของชาวเมษ ยังอยู่ในภพวินาศนะคะก็คือดาวเสาร์นะช่วงนี้ระวังเรื่องการผิดพลาดในเชิงเกิดขึ้นจากตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจการใช้สมาธิในการทำงานนะคะอาการประเภทผิดพลาดนะคะหลงลืมหรือว่าเผลอนะหรือสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวลักษณะนี้ต้องระวังนะคะบางทีมันก็จะเกิดความเสียหายเชิงภารกิจหน้าที่การงานได้นะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความลับนะช่วงนี้อาจจะเป็นบางอย่างทำส่วนตัวนะคะหรือมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้นะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ยังไม่แน่ชัดไม่ชัดเจนนะทำให้ต้องเก็บเรื่องราวนั้นไว้กับตัวนะคะ เป็นช่วงที่มีปัญหาสลับซับซ้อนเชิงอารมณ์ความรู้สึกบางทีก็เป็นเรื่องครัวเรือนเรื่องการคบหาคนรักต่างๆหรือแม้แต่กับคู่ครองนะคะโดยดาวเสาร์ในภพเรือนวินาศก็ทำให้ชาวเมษนะคะก็มักประสบกับเรื่องวุ่นวายใจหรือเกิดความรู้สึกวิตกกังวลได้ง่ายนะซึ่งเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนนี้นะคะ โดยภาพรวมนะคะในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนก็มีทั้งเรื่องราวที่เป็นเชิงความหวังและการเปลี่ยนแปลงเชิงตัวตนนะคะเนื่องจากดาวอังคารโคจรผิดปกติยาวนานทำให้เรื่องสุขภาพเรื่องกำลังกายกำลังใจบางทีมันก็แปรปรวนไปนะโดยกลับมาโคจรเป็นปกติเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนสำหรับดาวอังคารนะคะสำหรับชาวเมษนะก็มีบางเรื่องที่เป็นโชคดีนะคะซึ่งจะโดดเด่นนะเด่นชัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนนะเนื่องจากดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคนะคะก็ขออวยพรให้ชาวเมษนะมีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ซึ่งอิทธิพลของดวงดาวนะคะเวลาส่งผลราชาโชคนะคะก็มีมาเองนะสิ่งใดที่จะมีเป็นโชคเป็นลาภมักไม่ต้องดิ้นรนมากนะเรียกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะคะจะมากน้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับบุญกรรมนะคะสิ่งที่ทำไว้ในอดีตนะรวมทั้งบุญเก่าที่เราได้สั่งสมกันมาก็แตกต่างกันไปในแต่ละท่านนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวเมษนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ